การกระทำเขาเป็นยังไงก็คือว่าพ่อแม่เขาอบรมเลี้ยงดูมาเป็นแบบนี้นะครับถ้าคนดีที่ไหนเขาคงจะไม่เห็นความย่อยยับหรือว่าความอะไรของคนอื่นความชิบหายของคนอื่นนะนะเป็นเรื่องสนุกของตัวเองหรอกนะครับถ้าคนที่มีเมตตาธรรมเขาจะไม่ทำอย่างนี้แล้วยิ่งไปทำกับชาวบ้านธรรมดาเนี่ยนะครับผมก็ดูแล้วคือพวกนี้จิตใจเขาแบบ แย่ นะคือเอาวันหนึ่งสมมุติว่าผมไปเกลียดคนคนหนึ่งที่เป็นชาวบ้านธรรมดามากๆขึ้นมาผมก็ไม่ไปลุกไล่เขาถึงขนาดทำให้เขาไม่มีแผ่นดินอยู่แบบนี้หรอกนะครับคือไม่ผิดอันนี้มึงต้องผิดอันนั้นผิดอันสองอันสามอันสี่คือต้องหาผิดให้ได้อะนะครับผมก็เคยบอกแล้วว่าไม่เชื่อว่าทุกคนนะครับเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนไม่เคยทำผิดอะไรนะครับแม้แต่ไอคนที่ไปร้องให้ไอ้กิ้งกือเนี่ยนะครับไปร้องให้ตรวจสอบคนอื่นนะครับตัวมันอะทำมาตั้งกี่อย่างแล้วนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะเนี่ยนะครับ พอได้ทีได้จังหวะมันนะครับตอนสื่อสนใจนะครับแสงส่องมานะครับมันสื่อสนใจนี่เอาใหญ่เลยนะครับได้ทีขย้ำคนนู้นขย้ำคนนี้นะครับช่วงนี้บอกลุงพลนะนิ่งๆไปก่อนไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับทะแนะนิสัยผู้หญิงถูกต้องนะครับเพราะว่าลูกผู้ชายอ่ะเขาจะไม่ทำอะไรจุกจิกอย่างนี้ เวลาเขาต่อยกันบนเวทีนะครับในสังเวียนเนี่ยเขาสู้กันนะครับอย่างในเรื่องกฎหมายเขาก็สู้ในเรื่องนั้นนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ว่าแพ้เรื่องนี้ไม่ออกหมายจับแล้วไปชกใต้เข็มขัดอยู่นั่นน่ะ นะครับไปชกเรื่องอย่างนี้ไปตรวจสอบภาษีไปตรวจสอบอะไรเนาะอย่างนี้เขาเรียกผู้หญิงทำกัน นะครับผู้ชายลูกผู้ชายก็ต้องอยู่ในประเด็นนะคุณมาเรื่องอะไรนะจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวเรื่องอะไรเลยนะครับตอนนั้นได้ข่าวว่าไลฟ์สดจะจะอะไรโพสต์ว่าจะพาแม่น้องชมพู่ไปทำบุญนะครับนะแต่ปรากฏว่าเขาไม่เอาด้วยนะเขาก็แค่ถ่ายรูปไว้ก็อย่างที่บอกว่า ใครที่มานะครับ ใครที่มาเขาก็ต้อนรับทุกคน นะเขาก็เคยบอกผมมาถ้าผมมาเขาก็ต้อนรับแต่ไม่พร้อมจะคุยเรื่องคดี นะครับเขาก็บอกอยู่นะไม่ต้องไปเกาะเกิดอะไรเขาหรอกครับเราไม่ได้มีความรู้อะไรเราเป็นแค่ทะแนะ นะของเขาเนี่ยมีตำรวจกับอัยการจะเป็นดูแลให้เขาอยู่แล้วนะครับเขาก็ หาคนที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายดีกว่าไม่ใช่ว่าเอาคนที่โหนคดีวันก่อนเนี่ยว่าเขาว่าใช้อะไรเอาไม้ไม้มะยมตีลูกจนตายมาวันนี้มาอีกแบบนึงนะเขาจะไปเชื่อใจคนแบบนี้เหรอ นะครับนะถ้าแม่ผมผู้ฟังอยู่ก็ไม่ต้องสนใจหรอกครับนะถ้าเกิดว่ามั่นใจว่าใครกระทำก็ให้ตำรวจดำเนินคดีไปนะหรือหาทนายอาชีพแล้วเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมถ้าเกิดคดีถึงศาลนะครับอย่าไปเชื่อพวกทะแนะอะไรอย่างนี้ถึงเวลาเขาทิ้งคดีครับเขาทิ้งมาเยอะแล้วตลอดทุกเรื่องเลยเรื่องไหนที่พอเลิกเป็นข่าวเขาก็ไม่สนใจแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าด้วยว่าเมื่อวันนั้นนะที่ผมไลฟ์สดทำไมผมถึงลบไลฟ์ออก นะครับให้ทุกคนได้รู้ว่าผมมีเหตุผลนะ นั่นแหละไอ้นักฆ่าก้านมะยมเนี่ยนะครับ ไร้สาระไอ้พวกเนี้ย <laughs> เงี้ยนเงี้ยนต่อไปนี้เรียกทนายคนนั้นว่าทนายเงี้ยนใช่ไหมทนายเงี้ยนอ่ะเพราะว่าดูแล้วเขาแบบว่าสายแว้นสายเงี้ยนนะจะงัดอย่างเดียวเลยโอ้โห ไม่ดูสภาพเลยนะโอ้ยจะมาต่อยกับผม ตลก <laughs> เอ้ยผมเป็นทนายนะครับไม่ใช่นักเลงนะผมมีความรู้ทางด้านกฎหมาย เออ อ่ะเมื่อวันนั้นนะครับที่ผมได้มีการไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดแล้วก็ได้มีการหยอกล้อเล่นกันเยอะเยอะเกินนะครับเอ่อแซวเรื่องพี่รัชพลนะครับแล้วก็คุยเรื่องอื่นๆเนี่ยเรื่องอื่นก็ไม่มีปัญหาก็เป็นเรื่องคุยปกติแหละนะครับแต่ทีนี้เนี่ยหลังจากที่ผมกลับจากไอ้วังน้ำเขียวมาผมก็ติดแหย่เล่นกันนะครับโอ้โหตอนนี้คนดูก็ครบหมื่นแล้วนะครับ เอ่อติดเล่นนะครับแล้วก็ไปเหมือนกับไปแซวเรื่องอดีตของพี่รัชพลเนี่ยแหละแต่คือพี่รัชพลเขาไม่ได้โกรธผมหรอกนะครับแต่ว่ามันไปพาดพิงผู้หญิง นะครับซึ่งเป็นแฟนเก่าพี่รัชพลเอามาพูดกันเหมือนกับสนุกสนานเป็นเรื่องตลก นะครับทั้งทั้งที่ข้อเท็จจริงเนี่ยก็คืออย่างที่ผมพูดเนี่ยแหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผมไม่ควรพูด นะครับ เป็นเรื่องที่ผมไม่ควรพูดผมต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับคือมันเป็นเรื่องส่วนตัว แล้วเป็นเรื่องแบบลับๆของเขาแล้วผมเอามาพูดเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องสนุกไปนะครับจริงๆแล้วผมก็ ไม่ ไม่ได้ไม่ได้รู้หรอกว่าเออมาไม่ควรนะครับแต่พอดีเนี่ยต้องขอบคุณนะครับป้าบุหลันนะครับที่เป็นประธาน เอฟ ซี ของผมมาบอกเลยเขาเป็นตั้งตั้งป้าเป็นประธานเลยนะครับ เออแล้วก็กลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานไทยชนเนี่ยที่เขาเตือนสติผมนะครับ บอกว่า เออป้าไม่เห็นด้วยนะที่เอาเรื่องนี้มาพูดทำให้ผมเนี่ยฉุกคิดขึ้นได้ นะครับอันนี้ผมต้องกราบขออภัย เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับที่ผมนำเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะไม่ควรนะครับมามาพูดในไลฟ์สดซึ่งเป็นที่สาธารณะนะครับแล้วก็ขออภัยน้องคนนั้นนะครับที่เกี่ยวข้องกับพี่รัชพลด้วยนะ ที่เอาเรื่องของน้องมาพูดเป็นเรื่องตลกนะครับนะ แล้วแล้วเอ่อ คลิปอันนั้นเนี่ยผมก็เสียดายเพราะผมอ่ะก็พูดถึงเรื่องว่า ในเรื่องคดีของลุงพลเนี่ยผมอ่ะจะไม่ได้รับเงินจากลุงพลนะครับก็คือจะไม่คิดค่าทนายความเนี่ยแหละ นะผมก็เลยปรึกษากับป้าบุหลันว่าเราจะทำยังไงดีป้าเขาบอกเขาดูดคลิปไว้ผมก็เลยบอกว่างั้นป้ารบกวนป้าอัพโหลดลง YouTube ผมให้หน่อยแต่ว่าตัดช่วงท้ายออกละกัน นะครับตัดช่วงท้ายออกนะเพื่อที่จะ เอ่อไม่ได้เกี่ยวกับน้องคนนั้นอีก นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของน้องคนนั้นถ้าเกิดว่าเอ่ พี่รัชพลเขาอยากจะพูดเนี่ยให้เป็นฝ่ายพี่รัชพลเขาเป็นคนพูดเองดีกว่านะครับผมไม่ควรที่จะเอาน้องเรื่องน้องมาพูดเนี่ยเป็นเรื่องขำขันไป นะครับก็ขออภัยอันนี้ผมรู้สึกผิดจริงๆนะครับรู้สึกผิดจริงรู้สึกตอนที่มีคนทักเนี่ยแหละนะครับเพราะตอนแรกผมก็บอกตรงๆนะว่าอยู่กับทนายรัชพลอยู่กับทนายรณรงค์มันคุยกันนะครับสนุกสนานนะครับมันคุยกันหลายเรื่องนะครับว่าอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเราก็กลายเป็นว่าผมเลย เลยพลาดไปครับพลาดไปตรงที่ไม่ได้มาคิดว่าเรื่องนี้เราไม่ควรคุยจริงๆในเรื่องไลฟ์สดนะครับแต่ตอนนี้ผมสำนึกแล้วผมรู้แล้วว่าเราไม่ควรที่จะเอาเรื่องนี้มาล้อเล่นนะครับ เอฟ ซี ก็อย่าอย่าว่าผมแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณป้าบุหลานแล้ว เอฟ ซี ทุกคนด้วยที่ที่เตือนสติกัน นะครับ อ่า คอมเมนต์นี่เยอะมากเลยนะครับตอนนี้คนดูก็หมื่นกว่าแล้วนะครับเกี่ยวกับลุงพลมูมูตามหาน้องสาวบอกเกี่ยวลุงพลเนี่ยเอาทุกเรื่องเลยไม่สงสารลุงบ้างเหรอบาปกรรมมีจริงก็ใช่เลยครับก็บอกแล้วว่าเขากำลังมันมือนะครับในคดีหลักคดีหลักคงจะทำอะไรไม่ได้นะครับอยากจะเข้าไปเกาะก็คงจะเกาะลำบากนะครับเพราะไม่มีช่องให้เกาะเลยนะครับ นะก็เลยต้องเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่อย่างที่บอกครับทุกคนไม่ต้องไปกังวลนะครับเรื่องนี้หลายๆเรื่องเนี่ยมีทนายดูแลให้ลุงพลและก็ไม่ใช่คดีที่หนักหนาอะไรคดีที่หนักหนาก็คือคดีของน้องชมพู่ถ้าเกิดลุงพลเนี่ยถูกเอ่อถูกดำเนินคดีในข้อหา อะไรต่างๆที่ตำรวจจะทำขึ้นมานะครับเป็นคดีที่โทษหนัก ส่วนคดีอื่นมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้หนักหนาสาหัสมาก นะครับแล้วก็ทราบว่าพี่สมเกียรติพี่รัชพลเนี่ยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา นะครับ เอฟ ซี ของลุงพลเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลนะ แล้วก็ตอนนี้ลุงพลก็เข้าใจว่าเขาก็น่าจะ พูดน้อยลงแล้วแหละนะครับเพราะว่าลุงพลพูดเยอะก็เหมือนเปิดช่องให้เขาให้เขาเอามาเป็นประเด็นนะครับแล้วก็ไปเสนอข่าวแต่ในทางลบคือผมบอกแล้วว่าสื่อนะครับ เขาจะส่งเสริมใครก็ได้หรือจะฆ่าใครก็ได้ นะครับอย่างเคสของลุงพลเนี่ยนะครับตอนแรกสื่อก็มีแต่มุมแง่ดีน่าสงสารอย่างงู้นอย่างนี้นะครับอันนี้คือเขาเชียร์แต่ถ้าวันหนึ่งนะครับเขาหมดรักขึ้นมาแล้วเขาเกลียดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไอ้มุมดีๆนะครับก็มีบ้างแต่มุมลบๆเขาก็จะพยายามจะถามจี้แต่เป็นพวกเนี้ยให้ข่าวนะครับ มันออกไปในทางที่ ลุงพลเนี่ยมีแต่เรื่องที่ไม่ดีไม่ดีทั้งนั้นเลยสังคมก็จะมองว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนไม่ดีคนก็จะเกลียดลุงพลนะครับ นะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อย่างที่ผมย้ำนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับคดีหลักที่ผมรับผิดชอบอยู่ไม่ว่าสิ่งที่ผ่านมาก่อนที่ผมจะเข้ามาเนี่ยลุงพลจะเคยทำกิริยาอะไรก็แล้วแต่นะซึ่งผมคิดว่าคนเราถ้าได้รับความกดดันเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเกิดอาการน็อตหลุดแล้วออกการอย่างนั้นได้จริงๆ นะครับ นะอันนี้เราก็ต้องเข้าใจชาวบ้านด้วย นะครับเราเราไม่ใช่ว่าเราเราคิดแต่ว่าอย่างเราเนี่ยเราต้องคิดว่าตัวเราเป็นคนคนนั้นนะอะสมมติว่าวันหนึ่ง เอ่อย้อนกลับไปผมผมคือลุงพล ผมไปอยู่อย่างนั้นวันหนึ่งโอ้โหทุกคนห้อมล้อมเข้ามาถามว่าจะหลงตัวเองไหมมันก็ต้องมีบ้างเพราะเจอแต่เสียงสรรเสียงเยินยอมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับหลงตัวเองแน่นอน นะแล้วผมก็เคยเตือนลุงพลเรื่องนี้ด้วยนะครับเตือนด้วยนะผมไม่ใช่ไม่เตือนนะครับแล้วพอมาวันหนึ่งสื่อมาเล่นงานเขาทุกวันทุกวันนะครับกล้องถ่ายตลอดเวลา เป็นคุณคุณจะอดทนได้ไหมอ่ะถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าคุณเป็นอย่างลุงพลขึ้นมานะครับ ได้ไหมอ่ะต้องไปดูดูว่าเขาเป็นยังไงนะครับยูทูบเบอร์ถ่ายเขาตลอดเวลานะครับ นะนักข่าวก็หาแต่ประเด็นนะนะครับที่จะทำข่าวเกี่ยวกับเขาไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ นะครับ นะเราต้องรู้เลยว่าเออถ้าเราเป็นเขาเนี่ยเราเราจะเป็นยังไงนะครับเอาใจเขามาใส่ใจเรานะแล้วเราจะรู้ว่าที่เราที่เขาทำเนี่ยมันแสดงออกมาเนี่ย มันมันมันเป็นอย่างที่เขาพูดไหมเราว่าเป็นสองซิมอ่ะมันใช่ไหมหรือว่ามันก็เป็นอารมณ์โกรธของคนที่สามารถที่จะมีได้ นะครับผมก็สามารถที่จะโกรธได้ นะหรือผมทำอะไรไม่ถูกอย่างวันก่อน นะครับผมก็สามารถที่จะทำได้ถ้าทุกคนจะเคยเห็นผมไลฟ์ผมผมโพสต์ผมก็ไม่เคยไปกันแน่กันแหนเรื่องส่วนตัวของใครนะครับแต่ว่าวันหนึ่งผมหลุดขึ้นมาอย่างวันก่อนเพราะผมสนุกเกินไป นะครับผมก็ ทำอาการออกอย่างนั้นออกไปนะครับบางคนบอกอาจจะบอกว่าอย่างนี้ไม่ใช่ทนายตั้มใช่แล้วครับไม่ใช่ผมนะครับแต่ผมทำออกไปแล้วเพราะว่าวันหนึ่งผมเกิดผิดพลาดแล้วก็ทำขึ้นมานะครับนะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเข้าใจขอบคุณมากครับ พระพลท่านจะไม่เข้าใจเนี่ยอย่างอย่างพระเนี่ยมันเป็นการที่ผมก็ต้องผมไม่เคยเจอพระพลนะครับแต่ว่า สื่อเกิดจากการที่สื่อนำเสนอข่าวจริงๆให้ให้คนเขาแตกแยกอันนี้ผมผมว่ามันใช่เลยนะครับคุณไปถามลุงเอ่อไปถามพระอย่างหนึ่งแล้วมามาถามลุงพลนะครับว่าเป็นลูกศิษย์ไหมลุงพลเขาคือความเป็นลูกศิษย์ความเข้าใจของชาวบ้านเนี่ย นะครับก็คือว่าเราต้องเข้าไปหาพระคนนี้บ่อยๆจะต้องไปทำอะไรที่เออเราเคารพนับถือเราก็ต้องไปบ่อยๆอะอะนะครับแล้วก็ ภาวนาตัวว่าเราจะเป็นลูกศิษย์อะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ลุงพลเขาก็บอกอยู่นี่ครับว่าตัวเขาไม่ได้แบบว่าเป็นลูกศิษย์แบบว่าที่ไอ้นี่ตลอดแต่พอข่าวมาเสนอออกไปอะครับถ้าเกิดเป็นพระอ่านอะอะพระพลอ่านก็ต้องอ้าวทำไมลุงพลพูดแบบนี้ไม่เคารพเขาเหรอในมุมของพระเราก็ต้องเราก็ต้องเข้าใจเขาอีกนะ ว่าท่านก็ ท่านก็คิดแบบนั้นนะเอาเสนอข่าวไปนะครับแต่อย่างนี้มันถือว่าเป็นการเสี้ยมไหมล่ะ จริงไหมมันก็เป็นการเสี้ยมให้คนทะเลาะกัน นะครับ เนี่ยแล้วจริงๆนะผมจะบอกให้ในวันนี้ก็มีพิธีกรงอนผมไปแล้วด้วยนะ ผมไม่อยากจะเอ่ยนะครับแต่แต่งอนผมไปเรียบร้อยแล้วแหละนะเกิดจากการที่ทุกคนเข้าไปคอมเมนต์ว่าเขาเยอะ นะก็ถือว่าเราขาดเพื่อนที่ดีไปคนหนึ่งนะครับ นะแต่ว่าอาจวันนี้อาจจะยังไม่เข้าใจผมนะครับเพราะว่าผมมีการไปพูดถึงเขาตอนออกรายการและคนไปว่าเขาเยอะมากนะครับเขาก็เหมือนก็โทรมานะครับก็ขอให้ผมปิดคอมเมนต์เอาผมก็ทำให้นะครับเพราะว่าเห็นแก่ความเป็นเพื่อนนะครับแต่ปรากฏว่า ผมโทรไปแล้วก็ไม่รับสายผมนะครับน่าจะยังเคืองอยู่ นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับนะเพราะถือว่าวันนี้ไม่เข้าใจกันแต่ว่าผมก็คิดว่าผมไม่เคยคิดร้ายอะไรกับเขา นะครับ นะจะงอนผมก็รีบดีกับผมนะเดี๋ยวผมมาไปง้อที่ช่องนะครับดีกันนะดีกันนะนะครับ <laughs> เอาใครที่อยู่ช่องนั้นนะครับรู้อยู่นะครับว่ารายการอะไรนะครับแล้วเขาโมโหผมในเรื่องที่ เอฟ ซี ลุงพลไปว่าเขาเยอะนะครับไปบอกเขาหน่อยนะครับว่าผมไม่เคยคิดร้ายอะไรกับเขาเลยนะพูดใน YouTube อะผมก็พูดแต่สิ่งที่ดีให้กับเขานะครับฉะนั้น แล้ว เอฟ ซี ก็อย่าไปว่าอะไรเขาเยอะล่ะยิ่งไปว่าเขาเยอะเดี๋ยวเขาก็ยิ่งจะเกลียดผมนะครับตอนนี้เขาอาจจะแค่งอนๆนะครับนะ นะเดี๋ยวเราก็ดีกันนะครับ <laughs> เอาล่ะพูดถึงเขาแค่นี้พอนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวยิ่งเกลียดผมก็ไปใหญ่นะครับแต่เขาไม่เกลียดผมหรอกครับแค่งอนผมรู้แหละคนเนี้ยคนนี้เขาเป็นคนจิตใจดีนะครับเขาไม่งอนกันนานหรอกนะ <laughs> งอนไปเถอะพิธีกรไม่ง้อหรอกคุณสลินยานะผมเป็นเพื่อนกันนะครับรู้จักกันมาหลายปีแล้ว นะก็ไปด่าเขาเยอะ เอฟ ซี อ่ะ โอ้โห แล้ววันนี้ลุงพลทำอะไรอยู่ครับเนี่ย วันนี้ลุงพลทำอะไรบ้างก็คงจะยุ่งอยู่กับปู่มุนีใช่ไหมปู่ผมเตือนปู่หน่อยนะครับ คือปู่ไปให้ความสำราญความสนุกกับผมโอเค นะครับผมก็ยังดูปู่ผมก็ชอบนะครับปู่มุนีตลกดีนะครับแต่ปู่อย่าอย่าให้ความรู้กฎหมายในสิ่งที่เราไม่มั่นใจแล้วมันไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลายเป็นว่าคนบางทีเนี่ยคนเขาดูไลฟ์สดเยอะๆนะครับเขาจะเข้าใจผิดไป นะครับพยายามหลีกเลี่ยงได้ปล่อยนะทนายทำหน้าที่นี้ดีกว่า นะครับปู่นะผมก็ไม่ได้เกลียดหรือหรือรังเกียจอะไรปู่นะครับผมก็ชื่นชอบผมก็ตลกนะครับที่ที่ปู่ไปเออแล้วก็ดีใจที่ปู่มาให้กำลังใจกับลุงพลด้วย นะครับนะ ลุงอยู่บ้านอ่ามีคนบอกมาแล้วนะครับคุณไก่แจ้บอกลุงอยู่บ้าน นะต้องให้พาลุงพลไปทำอะไรเนี่ยอ่านไม่ทัน <laughs> คุณแบนแบนบอกพนายพูดได้น่ารักดีใครจะโกรธ เออใครตัดคลิปตรงช่วงที่ผมพูดถึงไปให้เขาหน่อยนะส่งไปให้เขาดูหน่อยนะ เพราะว่าผมว่าเขาคงไม่มีเวลามาดูไลฟ์ยาวๆอย่างนี้หรอกนะครับตอนนี้คนดูก็ต้องหมื่นสี่พันคนแล้ว นะครับโอ้ยผมใช้เวลาไปตั้งนานแล้วนะเนี่ย นะจริงๆก็มีนัดกับผู้ใหญ่ไว้ทานข้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ต้องออกแต่เช้านะครับไปปาจีนนะครับคดีที่กิ้งกือฟ้องผมนะไปฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์แหมแต่คนดูเยอะก็อยากคุยต่อนะ อยาก อยากคุยผมต่ออีกสักหน่อยหนึ่งก่อนไหม ฮะคนต้องหมื่นสี่พันคนแล้ว นะครับวันนี้ป้าแตนไปตัดแว่นสายตากับแอดชิดค่ะ ลุงเงียบๆอยู่บ้านดีแล้วครับนะลุงตอนนี้ก็ทำตัวดีแล้วนะครับที่แบบว่าเอออยู่นิ่งๆอะไรไปก่อนนะครับให้เรื่องร้ายๆต่างๆเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ดีก่อนให้ปล่อยเป็นหน้าที่ของทนายความนะครับที่เขาดูแลเรื่องไหนให้เขาจัดการทำไปนะครับนะครับไม่มีอะไรที่มันเกินความสามารถของทนายที่กำลังดูคดีให้ลุงอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่สมเกียรตินะครับที่ดูแลทุกเรื่องให้ลุงเลยก็ว่าได้นะครับหรือว่าเป็นพี่รัชพลที่คอยให้คำปรึกษากับลุงอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วส่วนของผมเนี่ยก็รับผิดชอบเฉพาะคดีหลัก นะครับทำให้ทำให้ลุง ไม่ถูกหมายจับดีกว่าเนาะลุงนะเออ หรือถ้าเกิดถูกหมายเรียกนะครับหรือท้ายที่สุดโดนหมายจับเราก็ไปสู้คดีในกระบวนการยุติธรรมนะครับผมก็พร้อมจะเป็นทนายความให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเป็นทนายความอาชีพนะครับผมก็อยากจะเออจะได้จบสักทีจะได้ยืนยันความบริสุทธิ์นะครับว่าจริงๆแล้วลุงพลเกี่ยวข้องหรือเปล่านะตอนนี้ผมก็พูดได้เต็มปากแล้วเพราะผมรับไปแล้วว่าผมเป็นทนายความให้กับทาง ลุงพลเนี่ยผมจะพูดว่าลุงจรูน เมื่อกี้ นะส่วนลุงจรูนนะครับ เอฟ ซี ลุงจรูนที่เข้ามานะครับบอกลุงจรูนอดทนคิดถึงผมก่อนนะครับแต่ผมยังนึกถึงและก็คิดถึงลุงอยู่เสมอนะครับยังไม่ลืมนะเรายังมีคดีกันอยู่ที่เราจะต้องไปทำนะครับ <laughs> พี่ทนายให้ลุงพลไปถวายผ้าป่าวัดพระอาจารย์นะคะดีครับอ่าลุงพลถ้าลุงพลไปลุงพลก็จริงๆเราเรามีเอ่อมีพระที่เรานับถืออีกสักองค์มันก็ดีนะครับนะลุงพลว่างๆก็ไปไปถวายพระไปถวายเลี้ยงเพล พระพลหน่อยนะครับนะพระอาจารย์อะไปไปคุยกับแกบ้างนะครับให้เขาเข้าใจในมุมของลุงเพราะบางทีสื่อนำเสนอข่าวนะครับมันอาจจะทำให้ตัวตัวพระเนี่ยเขาเข้าใจลุงผิดนะครับว่าลุงอาจจะไม่ไม่เคารพเขาหรือไม่อะไรแต่ก็เข้าใจลุงนะครับที่ที่ลุงต้องการสื่อสารไปว่าคือปกติแล้วลุงไม่ได้ไปมาหาสู่กับพระองค์นี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าการ ที่สื่อไปพาดหัวเนี่ยผมถึงบอกนะครับว่าลุงต้องระวังให้ดีไม่ว่าลุงจะทำอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าลุงพลน่ะอยู่ในสื่อคนติดตามแล้วคนน่ะสนใจ เยอะนะครับไม่ว่าลุงจะทำอะไรก็เป็นประเด็นนะครับฉะนั้นเนี่ยนักข่าวสามารถจะเอาไปเขียนได้หลายมุมมากไม่ว่าจะมุมดีหรือมุมไม่ดีก็แล้วแต่ในข่าวข่าวเดียวกัน นะครับถ้าลุงไม่มั่นใจลุงก็ต้องอยู่นิ่งๆก่อนตอนนี้นะครับแล้วก็รอเคลียร์เรื่องตัวเองเอาให้มัน ให้มันดีก่อนนะครับเอาให้มันจบทุกอย่างให้สวยงามก่อนนะ ปู่มุนีอยู่บ้านลุงพลไม่มีนักข่าวมาวุ่นวายเลย <laughs> เออก็ดีครับลุงได้มีเพื่อนนะครับ ลุงไม่อยากให้พระเดือดร้อนเลยถอยออกมาเนี่ยแหละครับใช่แล้วผมก็เข้าใจว่าลุงพลเขาของคุณแมวเหมียวนี่คอมเมนต์มาแบบนี้นะครับแล้วผมก็คิดว่าลุงพลก็เป็นแบบนั้นคือต้องการที่จะพูดเพื่อตัดจบไม่ให้คนไปยุ่งกับพระมากนะครับเลยก็ต้องบอกเหมือนกับว่าเหมือนกับห่างๆกันไหมอะครับห่างไม่ได้สนิทสนมอะไรมากนะครับเพราะว่าเป็นการที่จะเป็นการปกป้องพระไม่ให้มายุ่งเกี่ยวด้วยไม่ให้สื่อมายุ่งเกี่ยวกับพระด้วยนะครับตอนนี้คนดู หนึ่งหมื่นสี่พัน คนแล้วนะครับเป็นการไลฟ์สดที่คุยกับผมเนี่ยที่ถือว่าเยอะนะ นะครับ เออตลกมากเลยวันนี้คนก็ที่จอมไลฟ์สดนะครับเขาเอาคำไลฟ์ไลฟ์มาบอกนะครับว่าพูดประมาณเหมือนว่าเขาเนี่ยคือคนติดตามเยอะจะต้องดูเขาทุกคนไม่ใช่นะผมเห็นคนติดตามดูบางทียอดยอดดูเขาอยู่สดแค่ สองสามพัน คนเองแล้วแล้วแล้วที่ดูเขาเนี่ยก็เป็น เอฟ ซี ผมเยอะด้วยนะครับเพราะว่าดูจากอะไรดูดูจากวันนี้นะครับเพราะว่าผมไม่เคยพูดเลยว่าจะมีศาลกับเขาวันไหนอะไรยังไงผมแค่บอกผมฟ้องแล้วเดี๋ยวผมก็จะกะตอนศาลพิพากษาเลยว่ายังไงนะครับผมก็จะไม่มายิบย่อยอะไรอย่างนี้หรอกเพราะว่าผมว่ามันมันเด็กๆทำกันนะครับที่ต้องมารายงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ปรากฏว่าเขาบอกให้เสร็จก็กลายเป็นว่าคนที่ฟังไลฟ์สดจากเขาก็คือ เอฟ ซี ของผมนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจผม ขอบคุณนะครับวันนี้พี่ๆทนายหลายคนเลยนะครับมีทั้งที่มาให้กำลังใจผมที่ตรงหน้าห้องนะครับแล้วก็คุยกันอยู่นานแล้วก็มีพี่อีกหลายคนนะครับที่เข้าไปในห้องแล้วก็อยู่ จนผมสืบคดีเสร็จจนผมกลับบ้านเขาบอกเดี๋ยวเขาจะอยู่เป็นพยานให้นะครับเดี๋ยวเผื่อไอ้ทนายอายุมากทนายแง้นเนี่ยนะครับต่อยผมเขาจะเป็นพยานให้ด้วยนะครับแต่พอถึงเวลาเขาก็ไม่ได้ทำนะครับก็แค่แค่ชวนชวนชวนไปอย่างเดียวนะครับคงจะไม่กล้าทำในในบัลลังก์ศาลนะครับแต่ถ้าทำมาผมก็ไม่สู้ครับผมก็ปล่อยเขาครับเพราะว่าผมไม่ใช่นักเลงนะครับผมเป็นทนายน้อยๆน่าสงสารโดนรังแกโดนเขาไลฟ์สดด่ายังจะมาต่อยผมอีกดู ดูสิดูทำไมใจร้ายกับษิทราได้ขนาดนี้ นะ ไลฟ์สดด่าผมมาสองปีกว่านะครับ แล้วยังจะมา ต่อยผมอีกจะต่อยผมนะครับโอ้ใจร้าย เศร้าใจ ทำไมเกิดเป็นษิทราชีวิตมันช่างน่าสงสารอย่างนี้นะครับขอกำลังใจหน่อยขอขอหัวใจหน่อยครับเพราะว่าผมไม่ไหวแล้ว สงสารตัวเองขอหัวใจหน่อย พูดแล้วเศร้า ทำไมพี่ทนายแง้นทำไมถึงใจร้ายกับผมขนาดนี้เนี่ย โอ้ยขำๆนะครับ <laughs> ผมเป็นคนขี้เล่นนะครับถ้าใครที่อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยจะรู้เลยว่าผมเนี่ยลูกเล่นแพรวๆมากเขาชอบอำคนนะครับแต่ว่าไม่ควรที่จะมาอำในในโซเชียลในคนเห็นเยอะๆนะครับแต่ถ้าว่าใครอยากจะมาโดนผมอำเนี่ยเข้ามาหาผมได้นะครับเข้ามาสนิทกับผมเลยจะเจอผมแกล้งแน่นอนนะครับ <laughs> คุณอังสนาบอกว่าจริงแล้วก็ไม่ควรไปโยงกับพระค่ะเวรกรรมจริงๆค่ะก็คือสื่ออยากจะนำเสนอข่าวไงครับ คุณนงสุขฤทธิ์บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าคนแก่ท้าต่อยดูสิดูนะครับมาท้าผมต่อยนะโอ้ไม่ดูสังขารตัวเองเลยเดี๋ยวรายการทีวีเห็นมาชวนไป Ten Fight Ten ทำยังไงเนี่ย ไปต่อยกับทนายรณรงค์แทนได้ไหมเนี่ยทนายรณรงค์เขาเดี๋ยวเขาเขาต่อยแทนนะทนายคู่ใจอยู่ไหมแต่ไม่ต้องไปดูช่องเขานะครับผมแค่บอกชื่อเฉยๆว่าทนายรณรงค์เนี่ยเขามี YouTube ช่องทนายคู่ใจแต่แต่ใครอย่าไปดูเลยนะครับเพราะว่าเขากินปลาหมึกอย่างเดียวแล้วก็โชว์ลง YouTube อย่างนั้นน่ะนะครับทนายแง้นนะครับ ต่อยกับน้องผมไหมทนายเนี่ยทนายรณรงค์อ่ะนะกล้าเปล่านะครับถ้าเกิดกล้าก็ไปเลยนะครับไปไต่กันนะผมไม่ยุ่งด้วย เอาล่ะทุกคน ถึงเวลาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะต้องไปแล้วแหละนะขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์ด่วนๆกับผมนะครับมีคนเข้ามาดูเนี่ยเเยอะมากนะครับก็ขอบคุณเลยทุกคนที่ที่เข้ามาสวัสดีพี่รัชพลด้วยนะครับนะวันนี้ผมก็เข้าไปในคุยในเมาส์มอยในกลุ่มทนายนะครับไปเล่าให้พวกนี้ฟังก่อนแล้วแหละว่าเนี่ยผมโดนท้าต่อยอ่ะให้เจอหลังศาลนะแล้วก็พูดว่า กูไม่กลัวมึงกูไม่กลัวมึง ผมก็จะจะบอกอยู่แล้วว่า ใครถามมึง กูไม่เคยบอกเลยว่ามึงจะต้องกลัวกู แต่เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวยิ่งขึ้นผมก็เลยไม่อยากจะไปแหย่แกมากนะครับเพราะว่าแกขึ้นง่ายวันนี้โอ้โหตัวสั่นหมดเลย จนทนายเด็กที่ไปกับเขานะครับต้องแบบว่าต้องจับอะครับต้องจับตัวเขาแล้วบอกใจเย็นใจเย็นใจเย็น นะแบบตัวก็ เหมือนกับ ลูกผมเวลาอยากได้ของเล่นแล้วไม่ได้อะ <laughs> เอา bye bye ทุกคนนะครับใครจะไลฟ์ต่อเดี๋ยวจะส่งไปช่องทนายรัชพลอ้าวเดี๋ยวทนายรัชพลจะไลฟ์ต่อไหมนะครับเอาฝากไปติดตามด้วยนะครับเอาฝากทักทายลุงพลป้าแตนด้วยนะครับฝากความคิดถึงไปด้วยบอกเดี๋ยวเอาไว้เร็วๆนี้เดี๋ยวจะไปหาอีกนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์งานให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ นะแล้วก็ฝากความคิดถึงถึงยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยนะครับที่เคยเจอกันทุกคนเลยนะนี่รัชพลนะทนายรณรงค์นะครับแล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามผมด้วยนะ แล้วเอาไว้เดี๋ยวเรามา คุยกันอีกนะครับเงื่อนไขคือจะคุยเข้าประเด็นต้อง ห้าพัน คนเท่านั้นจำไว้นะครับแล้วงั้นเราจะไม่ถึงฉะนั้นใครมาเร็วเนี่ยออกไปเรียกเพื่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ เยอะๆทีเดียวเร็วๆนะครับจะได้เข้าเรื่องเร็วๆเนี่ยคุยกันมาชั่วโมงแล้วโอ้โห เอาบ๊ายบายนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์อย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วก็ คอมเมนต์กันเยอะๆกด ติดตามทำทุกอย่างที่ทำได้เกี่ยวกับ YouTube อย่าลืมดูโฆษณาให้ผมด้วยนะไปกันครับบ๊ายบายครับ